แม้รอสักหน่อยนะครับ แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Cash ไอ้ cash flow หรือ net flow ที่เป็นศัพท์เรียกใน คริปโตเคอเรนซีนะครับ คือเงินทุนเนี่ยไหลเข้ามาในเหรียญชิบะเนี่ย เพิ่ง พุ่งนะครับถึง แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ฉะนั้นชิบะเนี่ยรอการฟื้นตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ชิบะได้ทำการพิสูจน์ตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่เนื้อหอมจริงๆ ฉะนั้นในข้อมูลเขาบอกว่ามันมีเงินทุนนะครับ ไหลเข้ามาถึง แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คนก็ถามว่า Net Flow กับ Cash Flow เนี่ยหรือเงินเนี่ยเข้ามาขนาดนี้ทำไมราคา SHIBA INU ถึงไม่มีการขยับนะครับ อย่างหนึ่งคือตอนนี้นะครับ SHIBA INU นะครับก็ ในช่วงที่มัน เกิดวิกฤตนะครับของ รัสเซียกับยูเครนเนี่ยทำให้ไอ เงินนะครับที่อยู่ในเหรียญ SHIBA INU ติดลบนะครับเจ็ดล้านเหรียญ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฉะนั้น มันก็เลยต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจาก SHIBA INU เนี่ย ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับและ การที่เงินเนี่ยเข้าไปใน ในเหรียญเนี่ยมากถึง แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนักลงทุนต่างให้ความมั่นใจมากๆเลยว่า SHIBA INU เนี่ย จะเป็นเหรียญในอนาคตและไม่รู้นะครับว่าในช่วงเวลาสั้นๆนี้ชิบะจะไปเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่าไปเยอะแต่อาจจะไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่ทุกคนคาดเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ มันมีแต่ข้อมูลนะครับฉะนั้นการเก็งกำไร ใน SHIBA INU ตอนนี้ยังเป็นแค่เรื่องของกระแส ยังไม่ได้เป็นไปตามโรดแมป ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับจะมีการประกาศโรดแมปใหญ่ของชิบะในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ และปีต่อๆไปเราก็จะเห็นนะครับว่าชิบะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับฉะนั้น เราก็ต้องดูเหมือนกันว่าชิบะเนี่ยจะเริ่มฟื้นคืนชีพเมื่อไหร่และหมาตัวนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะ กลับมาพังงาดอีกครั้งเนื่องจากตอนนี้นะครับ ก็ต้องดูเหมือนกันว่าตลาดเนี่ยมันจะมีทิศทางอย่างไรนะครับ จะเป็นตลาดกระทิงหรือเปล่า ถ้าเป็นตลาดกระทิงเมื่อไหร่นะครับ SHIBA INU ก็จะฟื้นคืนชีพอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นข้อมูลเราก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงนี้ SHIBA INU เนี่ยก็ก็รอนะโปรเจกต์ของ Metaverse นั่นเองนะครับที่จะมานะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ ถ้าเทียบนะครับชิบะแลนด์ตอนนี้น่าจะเริ่มมีการจับจองที่ดิน แต่ไม่รู้ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ และเรื่องของ Metaverse เรื่องไหนอีกนะครับ เรื่องของชิบะแลนด์ GameFi ปลายปีนะครับ แล้วก็การจับมือของ Microsoft เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัด แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับของชิบะหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของระบบ Payment นะครับ ตอนนี้มาในการอัปเดตครั้งที่สองแล้วนะครับ ระบบ Payment เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า Debit Card นะ คล้ายๆกันนะครับ แล้วคนเนี่ยจะสามารถที่จะเอาเงินนะนะครับเข้าไปใน Debit Card ได้เพื่อจะเอาไปใช้ใน Metaverse นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเขาแจ้งมาว่ามาประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องไปติดตามนะว่าชิบะจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับ ไม่เยอะหรือไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าก็ทำให้ทุกคนตื่นเต้นนะครับว่าข่าวดีมันมาตลอดเลยนะครับ นั้นถ้าข่าวดีมันมาตลอดนักลงทุนก็ไม่ปล่อยมือเลยนะครับ แม้เมื่อวานจะมีวาน บี เอ็น บี ช้อนนะครับ บี เอ็น บี หนึ่งร้อย แล้ววันนี้มี บี เอส ซี หนึ่งพัน ทำการซื้อช้อนครั้งใหญ่อีกนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับเราก็ดูนะครับว่าอันเนี้ยเป็นผลจากวาน บี เอส ซี หนึ่งพัน ด้วย ซึ่งวาน บี เอส ซี หนึ่งพัน เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าอาจจะเป็นตัวเดียวกับ Baby Doge และ Elon นะครับ แต่ตอนเนี้ยคือเอาเขาไอ้วาน บี เอส ซี หนึ่งพัน นะครับ อ่า ทั้ง Elon ทั้ง Baby Doge ทั้ง อ่า ไม่ใช่ไซตามะ ไอ้โฟกี้นะครับ ก็สามตัวเนี้ยนะครับ ก็วานตัวเนี้ยน่าจะมีการลงทุนในสามหรือสี่เหรียญเนี้ยผัดกันไปนะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญอ่ะมันมีการย่อนะครับ และมันมีการไปต่อนั่นเอง ฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจละกัน เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดไปให้นะครับ เรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งชื่อ Penguin Stock นะครับ เป็นอ่าเหรียญที่ช่วยท่านในการลงทุนนะครับ เพราะเหรียญ Penguin Stock เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ สามารถใช้บนแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชัน Penguin นะครับ มีการจดทะเบียนใน บี เอส ซี ด้วยนะครับ แต่ก็จะใช้ได้บนแพลตฟอร์มอย่างเดียว แพลตฟอร์มนี้นะครับ คล้าย TikTok นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันออกเหรียญนะในแพลตฟอร์มเป็น Penguin Stock นั่นเอง ก็สามารถเข้าไปเก็บชั่วโมงดูวิดีโอได้นะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคโควิดนะ มันค่อนข้างที่จะหารายได้อะไรก็ยากนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า Penguin Stock เนี่ยจะเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ ในการหารายได้เพิ่มในช่วงนี้สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และสำหรับวันนี้นะครับ SHIBA INU นะครับ ผมก็หวังนะว่ามันจะ go to the moon อย่างแน่นอน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ